สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
โรงแรมอันบายาลู โรงแรมแห่งใหม่ในศรีลังกา ที่ตั้งอยู่บริเวณริมฝั่งทะเลสาบคันดัง ซึ่งเป็นโรงแรมที่มีจุดขายที่ไม่เหมือนใคร เนื่องจากพนักงานของโรงแรมทั้งหมดเป็นผู้หญิง และเป็นโรงแรมแห่งแรกในศรีลังกา ที่ได้รับการออกแบบเพื่อเป็นการส่งเสริมผู้หญิงในภาคการท่องเที่ยว สำหรับศรีลังกาเป็นประเทศที่มีความเท่าเทียมกันทางเพศในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมากที่สุด โดยศรีลังกานั้นขณะนี้มีความเท่าเทียมทางเพศที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เนื่องจากผู้หญิงนั้นก็สามารถเป็นผู้นำที่สามารถทำงานได้หลายสาขาได้ โรงแรมอัมบายาลูก่อตั้งโดยนายจันทาวิกรมาซิงโดยได้รับแรงบันดาลใจในการสร้างโรงแรมเพื่อให้ดำเนินการโดยผู้หญิงมาจากแม่ของเขา ซึ่งได้เลี้ยงลูกทั้งหมด 8 คนเพียงลำพังในขณะที่ทำงานเป็นพยาบาล ซึ่งเป้าหมายของเขานั้นคือการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้หญิงในแรงงานด้านการท่องเที่ยว รวมถึงสร้างแหล่งงานทางเลือกสำหรับผู้หญิงหลายแสนคนที่ลาออกเพื่อทำงานในบ้าน โดยโรงแรมอันบายาลูได้สานต่อโรงแรมเวสทินไฮเดราบัดไฮเทคซิตี้ซึ่งเป็นโรงแรมที่บริหารโดยผู้หญิงทั้งหมด อย่างไรก็ตาม พวกเธอเหล่านี้จะต้องต่อสู้กับผู้คนที่ต่างตั้งข้อสงสัยว่า ผู้หญิงนั้นจะสามารถบริหารโรงแรมได้หรือไม่ และคาดว่าในอนาคตข้างหน้านั้น ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดจะได้เห็นธุรกิจการบริการและการท่องเที่ยว ที่ดำเนินการโดยผู้หญิงทั้งหมดมากขึ้น และผู้หญิงจะสามารถทำงานในภาคส่วนนี้ได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วย